เราไปเจอฉากฉากหนึ่งในซีรีส์จีน หญิงสาวหน้าตาดีเนี่ยกำลังกินเค้กอยู่บนรถหรู ระหว่างทางเธอด้านเห็นรถเข็นขายเค้กจึงหยุดรถ แถมยังเห็นนาฬิกาแล้วก็รู้สึกคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน และเมื่อเธอเนี่ยกินเค้กเข้าไปก็ถึงกับตะลึง เพราะว่ามีกลิ่นดอกเก๊กฮวยเป็นเอกลักษณ์เดียวในชีวิต รสชาตินี้ช่างคุ้นเคยกับเธอจริงๆ ภาพในหัวตอนเธอเป็นสาวเลย flashback กลับมา รสชาตินี้ที่ลูกชายเนี่ยแยกจากเธอไปแล้วหลายสิบปีเคยทำให้เธอกินนี่ ตอนเธอป่วยหนักอยู่ในโรงพยาบาล จึงไม่รอช้ารีบออกตามหาว่าใช่ลูกของเธอจริงหรือเปล่า จนในที่สุดเนี่ยก็ได้พบกับเด็กชายโตมาเป็นหนุ่มสุดหล่อเรื่องนี้เป็นเรื่องของแม่ลูกที่ต้องแยกจากกันเพราะความยากจนแล้วก็แม่เองก็ไม่อยากให้ลูกลำบากเลยหนีไป
แม่ครับ สุขสันต์วันเกิด
แถมทั้งสองเนี่ยยังเข้าใจผิดก่อนจะกลับมารู้ความจริงอีกใน 20 ปี
เค้กแค่คำเดียวทำให้จำได้เลยว่านี่คือลูกรักของเรา เราเลยปิ๊งได้ไอเดียไปทำการตลาดต่ออีกแล้ว ไอเดียการตลาดแบบที่ 1 emotional connection ยิ่งรู้สึกยิ่งเป็นส่วนหนึ่งกับของของเรา
ก็จากในซีรีส์จีนเนี่ยเหตุการณ์ในอดีตของแม่ลูกคู่เนี่ยมีเหตุให้ต้องพลัดพรากไม่สมหวัง แต่เค้กชิ้นเดียวกลับทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเจอกัน จนแม่ได้ถึงกับร้องไห้คิดถึงออกมา จะเห็นนักการตลาดหรือนักโฆษณาเนี่ยทำคอนเทนต์ให้เราเกิดอารมณ์ร่วมกับสินค้าตัวนั้นอย่างพวกโฆษณาประกัน จะทำให้เรารู้สึกรักแล้วก็คิดถึงห่วงใยคนข้างๆได้จนเห็นความสำคัญของสินค้าหรือโฆษณา
ไอเดียการตลาดแบบที่ 2 ทำ brand story ยิ่งมีเรื่องเล่ายิ่งทำให้เกิดความทรงจำ
การสร้างความทรงจำว่าเกิดอะไรขึ้นมาบ้างเนี่ยก่อนจะได้สินค้าหรือว่าแบรนด์ออกมา ช่วยทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความประทับใจ จดจำเราแล้วก็รักเรามากขึ้น ยิ่งเราทำคอนเทนต์ถึงความพยายามคิดค้นหาสูตรที่ดีที่สุดและเข้าใจลูกค้ากว่าการหวังกำไรเนี่ยคอนเทนต์แบบเนี้ยจะสนับสนุนให้ฐานลูกค้ามีมากขึ้นและอยู่กับเราไปตลอดได้